สบายดีพ่อใหญ่ โดยมี พี่น้องทางเมืองชนผู้เพิ่นให้ราคางัวเจ้า19,000
ให้กว่านั่นก็บ่ได้
ก็19,000ก็ว่าสมควรได้พ่อใหญ่เอ้ย เขาว่างัวคู่มื้อนี่มันบ่เป็นราคา
เอาไปสมพันธุ์เลยนะ
เพิ่นอยากได้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เพิ่นว่าเพิ่นเห็นงัวเจ้างามถ้าว่าเจ้าตกลงเพิ่นสิมาเบิ่งเพิ่นว่า
อยู่ที่จะผูกกับขักเจ้าฮะ
ก็ทางพ่อใหญ่เพิ่นนี่แหละสิว่าแนวใด ถ้าว่าได้เพิ่นก็สิ มาเบิ่ง
โอ้ยเสียต้องซื้อเอาเอง ที่ถามมึงเขาถามมึงอันซุ่มนั่นก่อนมาแรง สั่งตกลง
ถ้าว่าอะไรก็ บอกอีกทีนึง อันนี้มาบอกเจ้าไว้ ถ้าว่าเจ้าตกลงว่าสิขายเขาก็สิมาเบิ่งอะนะ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อบ่สิอยู่ทางใกล้ทางไกลเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ทาง ประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจรChannel เนาะพ่อแม่พี่น้องอ้าวพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิมาแจ้งข่าวให้ ทางพ่อใหญ่เพิ่นเนาะก็มีFC คนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่น ติดต่อมาเรื่องงัวพ่อใหญ่เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้ราคามาเนาะ เพิ่นสนใจเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้ราคามา19,000เนาะ ก็สิมา เว้ากับพ่อใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยว่าพ่อใหญ่เพิ่นสิว่าจังไดเนาะ กับผู้ใดพี่น้องเอ้ยพี่น้องทางเมืองชนพุ่นเนาะเพิ่นก็ติดต่อมาเพิ่นสนใจเลยพี่น้องเอ้ยอยากได้งัวพ่อใหญ่เพิ่นไปเฮ็ดพ่อพันธุ์พี่น้องเอ้ย ให้ราคา19,000เนาะถ้าว่าพ่อใหญ่เพิ่นตกลง เพิ่นก็สิมาเบิ่งก็สิเอารถมาแก้เอาเลยพี่น้องเอ้ยมาซื้อไปเลยเนาะ สบายดีพ่อใหญ่ โดยมี พี่น้องทางเมืองชนผู้เพิ่นให้ราคางัวเจ้า19,000
ให้กว่านั่นก็บ่ได้
ก็19,000ก็ว่าสมควรได้พ่อใหญ่เอ้ย เขาว่างัวคู่มื้อนี่มันบ่เป็นราคา
เอาไปสมพันธุ์เลยนะ
เพิ่นอยากได้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เพิ่นว่าเพิ่นเห็นงัวเจ้างาม เพราะว่างัวเพิ่นก็เลี้ยงคือกันกับงัวเจ้านี่แหละ เพิ่นก็เลี้ยงงัว งัวลูกชอดนี่แหละ งัวพันธุ์ผสมงัวลาดเฮานี่แหละเพิ่นมีแต่งัวแม่เพิ่นอยากได้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เพิ่นว่า อยู่แถวเมืองชนพู้ ถ้าว่าเจ้าตกลงเพิ่นสิมาเบิ่งเพิ่นว่า
อยู่ที่จะผูกกับขักเจ้าฮะ
เออ
เอ้า
<laughs> คือมีเจ้าหนึ่งเนาะเพิ่นให้ราคาพ่อใหญ่เพิ่น 16,000 เพิ่นว่า 16,000 ก็มันถูกโพดพี่น้องเอ้ย 16,000 เพิ่นให้ราคาส่ำงัวลาดงัวหยังเฮาเนาะ ส่ำงัวแม่ งัวเถิก ที่เขาเลี้ยงไว้อยู่ทางบ้านเฮาก็ ประมาณ 15,000 16,000 พี่น้องเอ้ยเต็มที่เนาะงัวเถิกใหญ่เนาะอันนี้งัวเพิ่นมันเป็นงัวนั่นพี่น้องเอ้ย มันเป็นงัว งัวพันธุ์งัวผสมเนาะ งัวลูกซอดอะไรพี่น้องเอ้ยมันก็สิโตใหญ่กว่างัวธรรมดาเฮา ก็ราคาเพิ่นให้ 19,000 พี่น้องเอ้ยก็ สมควรอยู่เนาะก็ถือว่าได้ดีอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า บางคนเขาก็ให้ราคาถูกกว่านี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า เพิ่นก็อยู่ไกลพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่แถวเมืองชลพู้น แถวเมืองชลก็โอ้มาแต่บ้านเฮาก็ไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ยแต่เมืองชลมาเมืองไชภูทองก็มาบ้านพ่อใหญ่ก็โอ้หลายกิโลอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิลองมาเบิ่งก่อนเนาะว่าถ้าว่าได้ราคานี้เพิ่นก็สิ ตกลงมาเอาพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิมาเบิ่งตัวจริงเนาะ ก็ทางพ่อใหญ่เพิ่นนี่แหละสิว่าแนวใด ถ้าว่าได้เพิ่นก็สิ มาเบิ่ง
โอ้ยเฮ็ดหนังสือเอาเอง ที่ถามมึงเขาถามมึงอันซุ่มนั่นก่อนมาแรง จังตกลง
ถ้าว่าอะไรก็ บอกอีกทีนึง อันนี้มาบอกเจ้าไว้ ถ้าว่าเจ้าตกลงว่าสิขายเขาก็สิมาเบิ่งอะนะ 19,000 ก็ถือว่าโอ้สมควรอยู่ได้พ่อใหญ่เอ้ย
จังว่านี่แหละ
บาง ก็มีหลายคนเนาะเพิ่นอันนั้นมาบางคนก็ว่าแพงโพดบางคนก็ว่านั่น
โอ้ย เอาบ่แพงดอกครับนะ
ก็แล้วแต่บางคนมัก บางคนสิให้ราคาแหละ อันนี้ก็ขึ้นกับพ่อใหญ่ดอกว่าพ่อใหญ่สิปล่อยบ่หรือแนวใด ถ้าว่าเขาให้ราคา 19,000 ถ้าว่าพ่อใหญ่ตกลงเขาสิมาเบิ่งนะ
แล้วจึงจะถามเขา อยู่หน่อยว่า
แล้วแต่พ่อใหญ่ว่าสิขายมีจักคนแล้วมาให้ราคานี่หรือว่ามีผู้เดียวนั่นบ่
ใช่
มีผู้เดียวถือว่าให้
มาแล้ว
16,000นะบ่
ขานี้มาจะได้ก็ให้สิพุกนี่
อ๋อ มีหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยมาให้แบบให้ราคาถูกเลยเนาะเพิ่นก็บ่อยากขายพี่น้องเอ้ย ก็ ผู้แลไปปรึกษากันกับลูกกับหลานผู้แลเพิ่นสิว่าแนวใด ถ้าว่าตกลงก็สิได้แจ้งเพิ่น
เออ ว่าเขา ก็อ่านมึงเขาหันเขาก็ว่าเอาโลดเอาโลดเลย เขาบ่อยากให้อันนั้น ตัวเองว่า
<laughs> คือพ่อใหญ่ที่มาเฮ็ดสวนนี่เด้ซื้อเราได้ซื้อพรบ่
เออ
แล้วก็ว่าพอเอาแล้วเราว่า19,000แล้วว่า เขาว่า19,000ก็พอเอาแล้วว่า อันนี้ก็แล้วแต่เจ้าของเพิ่นนี่แหละเพิ่นสิปล่อยบ่
มันเฮ็ด โอ้มันเฮ็ดเป็นตะเบิ่งในงวดตัวนี้
อืม
เจ้าเขาของยำแรงมันเบิ่น
<laughs>
ขุดคุ้มไว้จะหน่อย
เออ
เฮ็ดคือสมาง
เออ
ปาไว้จะหน่อยมันมามันก็ มันหาว ต้นดินสักโยงมันเทิงมันแล้วเทิน
อืม
มันว่ามันสิโดดมาเฮาบ่เนี่ยบ่ทันเห็น
อืม
อันนี้ก็ตั้ง ขานอกเขาว้ายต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 ายเขา
<laughs>
ไปผูกนั่นนี่ มีแต่ชนดินเพียง
อืม
พึมก็ปล่อยจากงูแม่ก็ เห็นเฮายางไปแล้วก็ พาดผูก มันก็เอื้อกเอื้อกเอื้อกยางมาหาเลย
อืม
มาใหม่ คือ ก็จะเบิ่งนะมันเห็น
เออ
งัวตัวนี้
คืองัวมันก็โตใหญ่เนี่ยพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่เพิ่นก็
มันบ่ทันเต็มฐานได้
อืม
พี่นานี่
งัวหากะ3 ปีบ่ งัวประมาณ3 ปีเลยพี่น้อง
ยังน้อยมากพอดี4 ปีไปเนี่ย
อ๋อประมาณ4 ปีรวมๆแล้วเนาะ
อัน จูงมาเขาว่างัวจะไปกินดองบ่ไหวสิกินดองอันไหนตัวเอง
พ่อใหญ่ซื้อมา มาแต่อ๋อเปลี่ยนกัน
เปลี่ยน
เปลี่ยนงัวบ้านใด
งัวในบ้านเนี่ยจักมันมาจะใช้จังหวะเป็นงัวลูกซ้อน
พ่อใหญ่เอางัวแม่บ่เปลี่ยน
ไผก็อยากได้ไผก็อยากได้เขาก็ถามตัวเองนะว่าอันคันสิเปลี่ยนน่ะ บอกเด้อตัวเองว่าสิไปไผเด้อตัวเองว่าเขาว่าเรื่องใกล้ๆกันก็แน่นี่แหละ
อ๋อ
บัด พอมันตายหลุด เอาลงป่าลงหยังแล้วเบิด ไม่รู้จะเอาบ่งัว ห้อยกันให้ก็เอาแล้วตัวเองว่า เจ้าเมื่อเขาจะไปเบิ่งงัวแม่ ทุกไรมาแล้วมันก็ไปเบิ่ง เบิ่งก็บ่ได้เว้าได้ใด
อืม
งัวสำคัญเลย มานี่ในมือหนึ่งมือสองมาไล่ปุ๊บมันมาแล้วมาผูก มือเช้ามันก็มาจูงเมื่อหน้าแล้ว
อืม
เองเอางัวตัวนี้ก็พัดอยู่บ่ได้ถอยจูงอยู่บ่ได้ถอย
<laughs>
มันมีถอยหน้า
คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่เพิ่นก็อายุหลายเนาะงัวมันก็โตใหญ่แน่เพิ่นก็ ดูแลบ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ยเหือแห้งเพิ่นก็เนาะ
เฮ็ดพอพันเนอะคักแล้ว
เพิ่นยังได้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์นั่นแหละงัวเพิ่นก็โอ้มีแต่ตัวงามเด้ งัวที่เพิ่นเห็นบ่จอนเห็นอยู่ใน เฟซในหยังที่เพิ่นเอาลงเฟซลงหยังนะ มีแต่ตัวงามงัวเพิ่นมีแต่งัวแม่เพิ่นว่า
งูแมงข้อสั้นๆนั่น
เออ
มันใต้มันย่านตัวยาวๆมันบ่ยาวดอกมันกลมหมดหลอดดูดอกงัวแนวนี้นั่น ลูกมันก็ กลมๆ จำใต้ข้อยาวๆ
เพิ่นอยากเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์นั่นแหละ
โอ้ย เนี่ย
จังซั่นก็ เจ้าเมื่อก็ไปปรึกษากันเบิ่งกับลูกกับหลานเจ้าเขาว่าเจ้าว่าตกลงสิขายแหละ
บืนสิบอกหรอก
เฮาสิมาแจ้งเพิ่น เพิ่นก็อยากขายได้มาเฮ็ดเฮือนพี่น้องเอ้ย อยากได้มาซื้อดินบล็อกซื้อ ปูนเนาะมาก่อเฮือนเพิ่นอยู่หน้าเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าถ้าเฮือนเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิมาอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่หน้า เป็นหมู่บ่จรเนาะใกล้ๆกันพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ย่างไปย่างมาก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยอายุหลายแล้วแต่หน้าเพิ่นไปหาบ้านก็ หลายกิโลอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเมื่อก็โอ้เพื่อเมื่อเพื่อนก็พอดีค่ำพี่น้อง คือจะเอาออกมาแต่บ้านนี่มาฮอดนี่เนี่ยจังโมงจะมาน่ะ
นึงเขาชุกแล้วแล้วก็มาแล้วก็มาเอางัวอยู่นั่นนี่
อืม
เมื่อยามมาแรงกับผูของเขาแน่ผูของตัวเองเนี่ยแล้วเสือก็มืด
อ๋อ
แล้วเสือกับเขาอีอะไรนั้นไปส่ง
อืมอืม
บ่เมื่อกะยาบ่เมื่อกะยาบ่มาขึ้นรถเขาว่าโอ้ย ว่านี่ออกไปเลยรถไปเห็นงัวสองตัว
อืม
นางไปแง่มาก็บ่เห็นเอาแหละไปทางไหน ลงไปผุดก็บ่เห็น กลับขึ้นไปผุด โอ้ยว่ามาไปเห็นทางใต้ไฟโอ้ยทำไมทราบ
นะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มา แจ้งข่าวเรื่องงัวเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ อยากเจ้าขายงัวเลยพี่น้องเอ้ยก็บ่มีไผแบบว่า มาซื้อเนาะมาให้ราคาเพิ่นมื้อนั้นก็เลยมา
เมืองส้นนั่นนี่ก็ว่า
แม่นแม่น
บ้านมัน บอก พี่จังมันไปอยู่มันเป็นอย่างหัวหน้าอย่าง
มื้อนั้นก็เลยมาประกาศขายงัวให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็เลยมีพี่น้อง FC เนาะทางแถวเมืองชนเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นสนใจอยากจะไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เพิ่นก็เลยติดต่อมาหาบ่าวจอนเนาะ เพิ่นว่าบ่าวจอนเพิ่นว่าค่อยสนใจงัว
เลี้ยง
พ่อใหญ่เพิ่น จะได้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เนาะ
ไปชมพันธุ์เอาก็ได้
19,000พ่อใหญ่เพิ่นสิ ขายบ่เพิ่นว่าแต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นขายเพิ่นก็สิ มาเบิ่งเนาะสิเอารถมา เอาเลยพี่น้องเอ้ยมาแก้เอาเลย ถ้าพ่อใหญ่เพิ่นตกลงราคานี้เนาะเพิ่นก็สิมาซื้อเอาเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มาแจ้งข่าวดีให้ทางพ่อใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ให้พ่อใหญ่เพิ่นเมื่อนอนคิดก่อนเนาะเมื่อปรึกษากันกับลูกกับหลานก่อน
โอ้ย
เบิ่นเพิ่นจะให้คำตอบพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ลากินข้าวเช้านำพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ยมา กินข้าวเช้านำกันเนาะต้มยำปลาพี่น้องเอ้ยแม่ที่เพิ่นเฮ็ดเนาะ ยำปลากดพี่น้องเอ้ยแล้วก็มุกหน่อไม้
เอา
พ่อใหญ่ได้ยังกินมื้อนี่
ดึง ทีนี้มันใหม่ก็ปีปลา
โอ้มุกหน่อไม้ปิ้งปลาปิ้งปลาอีกเลยพี่น้องเอ้ย
ล้างมือว่ะ
พี่น้องมากินข้าวนำกันกินข้าวเช้าพี่น้องมื้อนี้ โอ้ต้มยำปลาพี่น้อง เมื่อวานนี่กับลงไปปลูกผักพี่น้องเลยปลูกผักอยู่
โอ้ย
ฝั่งคลองพุ่นแหละ
ปลูกไปปลูกยามนี้
เอายามนี่แหละเขาปลูกแม่นยามนี่บ่
ปลูกโอ้ก็แม่นอยู่แล้วมันคนน่ะที่
อ๋อ
เขาบอกว่ามันยืนกระทันเจือนไปหมด
อ๋อโอ้ยยังมาทัน
น้ำขึ้น
ยังมาทันปลูกลงฮอนพุ่นปลูกแถวตะฝั่งบนนั้นมันบ่มันโนน
อ๋อ กินกินกิน
มาพี่น้องมา
เด้อกินข้าวเด้อ
<laughs>
ไปอะไรเจ๊
นี่เฮือนนั่นแหละ
มันเห็นยังไงมัน
เอามาต้มยำปลา อุ่นไว้แต่เช้าบุเย็นแล้วพ่อใหญ่ โอ้มุกหน่อไม้
อ๋อ นี่ปีปลา
ปลายัง
เขาปีปลาอะไรปลาดุก
ปลาดุกโอ้ยำยังมีปลาดุกอยู่พี่น้อง แงะลิลี่ ไม่ได้แมน ปลาดุกพ่อใหญ่ ปลาดุกลงหลีลงต้อนบ่เนี่ยปลาน้ำคอนบ่พ่อใหญ่
จักน้ำเขา
<laughs> อืม
วงพักตู้นะมันเบิ่งอยากได้ใหม่ก็
อืม
มันบาง มาหกหาหนาหก
อืม เมื่อวานเนี่ยลงปลูกฝนตกซะเมื่อวานเนี่ย ลงปลูกสาลี่และปลูกข้าวโพดและฝนตกห้าม
เนี่ยไปจังไง
คุมหนึ่งบ่ ห้าหกนายอยู่แล้ว
โอ้ย
ตายพดบ่
มันบ่งาม
แต่ลายบ่งาม
มันเป็นหุ่นเป็นอย่าง
อืม
ไป สองใน ในหนึ่งสองใน
อืม บ้านมันขึ้นแต่มันงามกันบ่
งามกัน
ของเศร้าเลยตื่นแต่ตี 5พี่น้อง ไปตึกแหอยู่น้ำคลองเนาะได้ปลาอยู่สามตัว ตึกบนน้ำมันวนเนี่ยพี่น้องเอ้ย แต่ปลากลมๆปลากลมๆปลายังพยาเขาเอิ้นน่ะ ปลากระบอกบ่
โน่นนะ ปลาทุบเน่าๆนั้น
อืม ปลากลมๆคล้ายๆปลานวลจันทร์นะ
ปลาซีบุหรือปลาหยัง
อืม หัวเศร้าเนาะแหลงตึกหัวเศร้านี่ ได้ปลาสามตัว
เก่งๆเก่ง
เฮ้ยไปกินข้าวไหมแม่
ๆหักเลย
อยู่พี่ <laughs>
นี่ยัง เราบ่เที่ยวมาได้สิ
อันนี้เลย
มาได้เลื่อน
อืม
พวกเรามาอยู่เราบ่นะ
อืม
เด้อเขาเด้อ
<laughs>
เราบอกยัง
แล้วเอิ้นมาเรากินข้าวใช้บ่วงจ้ะนะมาสดด้วยเนี่ย ต้มยำปลา เจ้เพิ่นได้เป็นคนเห็ดเนี่ย เจ้เพิ่นได้เป็นคนเห็ดเนี่ย
หักตรงนั้นเราเห็น
<laughs>
มันเห็นบ่ผิดมันก็หล่นกระดอก
บ่จับบ่ มันบ่จับบ่
หล่น โอ้ยบักพอน ลืมบอกมัน มันเอามองไงมันเอามองเก่า
อืม แล้วเราว่าเวลายามหาปลาเราสิมาหาเป็นหมู่แล้ววะ เจอเครื่องปลูกเรา ใหญ่นี่เราสิมานอนเป็นหมู่เราวะ นอนหาปลาเราสิเอาเรือเรามาจอดไว้อยู่ท่า
โอ้ย
อันนี้
บนมันเผื่อมันเห็นยังแล้วพอแห้งเครื่องมันเอ้ย
อืม อืม อืม
ทวนนั่นทวนนี่
อืม นี่เราพี่น้องยามหาปลาจะมีหมู่หาปลาเนาะ
ใหญ่เออมาแล้วเออ
เดี๋ยวไม่ไปหาใส่เบ็ดคลองพี่น้องใส่เบ็ดแคมคลอง พอได้หมักเบ็ดใหม่เนาะหมักเบ็ดสิใส่ปลาอยู่คลองพี่น้องหมักเบ็ดใหญ่ หมัก10หมัก16หมัก15บ่หมักเบ็ดหมักใหญ่เฮิรนมาหมัก15บ่พ่อใหญ่
ที่มา เทียบ เจตนา
เจตนาปลายังมันกิน
ปรากฏบ้านอย่างนี่นะ
ปลายาง นี่แหละพี่น้องมันนี่สิหาตัดกิ่งไผ่เนาะ ตัดแหนงไผ่พี่น้องยาวๆเนี่ย สิมาเฮ็ดคันเบ็ดพี่น้องพอยาวๆเขาได้เสียบ มันจังสิได้ไกลแต่ฝั่งเนี่ย เมื่อเอาเบ็ดน้อยไปใส่มันถือแต่ปลาน้อย
ใหญ่ใหญ่ มันถือเจ้าได้
ปลาแค่ ปลาน้ำคลองตัวใหญ่พี่น้อง ปลากดถือกับตัวทำแคนเนี่ย
สายเบ็ดอันนี้นี่เล่น เสือกครึ่งนะ สายเบ็ด คลำไหน
หมกหน่อไม้พี่น้อง เดินเข้าแล้วจะไปหาตัดหญ้าต่อพี่น้อง หญ้าเริ่มยาวเนาะ
เออ คือมาอยู่แล้วโบเลยเขามานะ ใครจะมีเบี้ยกันอะไร เข้ามาไง แล้วบอกเขามาจัง เที่ยวนี้บอกก็เที่ยว
<laughs> เออ
คือใจอ่ะ
<laughs> โอ้เริ่มแดดเลยพี่น้อง ฝนยังใช้มือเดียวแล้วพ่อใหญ่เอ้ย ฝนยังใช้ตกมือเดียวแหละ
ฝนนี่ บอก
ตกก็บ่ค่อยเฮิงบ่ได้พี่น้องเมื่อวานเนี่ยฝนตก ตกห้ามคนเกี่ยวข้าว โอ้แดดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหากินข้าวแล้วหาตัดหญ้าพี่น้องเดี๋ยวแดดเดี๋ยว ตัดบ่ได้เนาะมันร้อนเอาโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแต่เป็นกำลังใจให้บ่จอนนำเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง